สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน เช้านี้เก๋ก็มีงานอีกแล้ว แต่ก็เป็นงานสบายๆที่ทำให้เรามีความสุข นี่ค่ะ เก๋ได้ย้ายกระถาง จากกระถางเล็กๆ มาลงกระถางใหญ่ใบนี้ค่ะ ดูก้านเขาสิคะยาวมากเลยค่ะ เก๋ว่ามันยาวผิดปกตินะคะ เดี๋ยวเก๋ต้องหาไม้ค้ำค่ะ ดินก็ดินตามบ้านค่ะ ดินที่เศษใบไม้มันทับถมกันนะคะ ต้นนี้ก็คือผีเสื้อชมพูค่ะ เขาจะมีจุดๆน่ารัก ส่วนอันนี้ อิเหนาค่ะ ก้านแข็งแรงดีจังเลยอิเหนาต้นนี้ เขาอยู่ได้ยังไงคะ ในกระถางใบเล็กๆ น่าสงสารจังเลย เนี่ยดูรากเขาสิคะ ไปไหนไม่ได้วนเวียนอยู่ในกระถางนี้ เดี๋ยวเราต้องดูแลเขาต่อไปนะคะ ช่วงแรกๆก็ให้เขาอยู่ในที่ร่มๆก่อนนะคะ ให้เขาปรับตัวได้ก่อน สัก 2-3 วันเนี่ยค่ะ แล้วก็ค่อยหาที่เหมาะๆให้เขาอยู่ ให้เขาได้รับแสงแดดบ้าง แต่ก็ไม่ใช่แสงจ้าๆนะคะ กระถางต่อไปเก๋ก็จะเป็นกวนอิมค่ะ เนี่ย เก๋เพิ่งได้มาค่ะ เก๋ชอบนะคะ กวนอิม ขอบใบสีเขียวๆ กลางใบสีออกขาวๆ ดูสดชื่นค่ะ ความชอบของเราก็แตกต่างกันนะคะเพื่อนๆ แต่สุดท้ายแล้วเราก็ชอบของที่เรามีนะคะ ของที่เรามีก็พึงรักษาไว้นะคะ อย่าให้มันหลุดลอยไปค่ะ พอมันหลุดลอยไปแล้วก็จะเสียดายค่ะ ก็เหมือนต้นไม้เหมือนกันค่ะ ต้องคอยดูแลมันเอาใจใส่เขา เก๋ก็ชอบมาอัดคลิป มาทำวิดีโอนอกบ้าน เสียงอาจจะมีรบกวนบ้างต้องขออภัยนะคะ นี่เก๋เอาลงดินแค่วันสองวันเขาก็ฟื้นตัวแล้วค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าต้นเขาใหญ่ ต้นใหญ่ดินดี การปลูกต้นไม้ตอนเย็นๆก็มีส่วนดีนะคะ พอช่วงเย็นๆเขาก็มีการพักฟื้นตัว พอเช้ามาก็สดชื่น อันนี้เก๋ปลูกไว้นานแล้วค่ะ ตรงทางเดิน ดูก็สวยงามขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้รับแสงเท่าไหร่นะคะ แต่เขาก็อยู่ได้ เขาโตเหมือนกันค่ะ แต่ใช้เวลาหน่อย ตรงนี้ก็เลอะเทอะค่ะ สวนเลอะเทอะของเก๋ สุดท้ายนี้เก๋ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมช่องน้อยๆของเก๋นะคะ สวัสดีค่ะ